สวัสดีครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะฮะ ฟอร์ซ่า350มาทำการติดไฟเบรกนะครับ เป็นไฟหรี่เวอร์ชัน2นะฮะตัวนี้ก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ เบรกกระพริบกับไม่กระพริบนะครับ ตัวนี้ทำไว้ให้แล้วพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะกล่องจะซ่อนไว้ตรงนี้ แล้วก็ลูกค้ามีความประสงค์ที่จะติดไฟใต้เบาะตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ จะมีฟิวส์ป้องกันอยู่1ตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่านะครับ เมื่อก่อนเนี้ยนะครับ มันจะติดไว้หามุมองศาเอียง แต่ตอนนี้นะครับ ไม่ต้องหามุมองศาเอียงอีกต่อไปนะครับ วางตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงกลางได้เลย เดี๋ยวเราปิดนะฮะปุ๊บแสงเขาจะดับนะฮะเวลาเปิดปุ๊บนะครับ แสงเขาก็จะค่อยๆสว่างขึ้นมา เหมือนกับรถยนต์เลยเห็นไหมครับ ตัวนี้โคตรสว่างต้องบอกเลยนะโคตรสว่างที่ทำขายมานะฮะ ไอตัวนี้จะมีระบบเซ็นเซอร์ ป้องกันด้วยนะครับ เวลารถมีการวิ่งไปมานะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ จะป้องกันนะครับ ไม่ให้ไฟติดติดดับดับนะครับ รวมถึงเอาขาตั้งข้างลงนะครับ เอียงข้างนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะมีการป้องกัน ไม่ให้ไฟมันติดติดดับดับเราจะสังเกตเห็นว่าเวลาถ้าเราเปิดปั๊บเนี่ยเห็นไหมครับ เปิดเบาะเปิดเบาะเปิดเบาะเห็นไหมครับ ไฟเขาจะไม่มีการกระเพื่อม ไม่มีการติดติดดับดับเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่นนะครับ ที่มีเซ็นเซอร์อย่างเดียว มันจะมี ไฟติดติดดับดับจะทำให้อันดับแรกเลยนะครับ ต้องบอกก่อน ไฟมันจะติดค้างนะครับ พอไฟติดค้างนะฮะความร้อนเกิดขึ้น จะทำให้กาว 3M เนี่ย ร่วงลงมานะครับ แล้วหมวกกันน็อกที่วางอยู่ นะครับ มันก็จะวางแปะตลอดเวลานะครับ จะทำให้หนึ่ง นะครับ หมวกกันน็อกเป็นรอยไหม้สองถ้าเลวร้ายไปกว่านี้นะฮะมันก็จะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ นะครับ ฉะนั้น ตัวนี้นะครับจะมีการ safety นะครับ อันดับแรกเรื่องของฟิวส์อันดับ2เรื่องของระบบเซ็นเซอร์ เอียง3ระบบเซ็นเซอร์สั่นนะครับ แล้วก็4ระบบเซ็นเซอร์ในการ ไม่ให้ไฟติดติดดับดับนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ภายในเราจะสังเกตเห็นอีกรอบนึงนะครับ สมมติว่าเบาะเนี่ยมีการเปิดขึ้นเปิดลง หรือเรียกว่าวิ่งไปวิ่งมานะครับ ไฟเขาจะไม่ติดนะครับ วิ่งไปวิ่งมานะฮะตัวนี้ เวลาเปิดปุ๊บไฟเขาจะค่อยๆสว่างเหมือนกับรถเก๋งเลย นะฮะสว่างเวลาดับปุ๊บปิดปุ๊บดับทันที เวลาเปิดหน่วงเปิด นะฮะ ตัวนี้ไม่ต้องหาองศาเอียงนะครับ นะฮะไม่ต้องวางตำแหน่งเอียงที่เคยเอียงอยู่ตรงนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ ตรงนี้วางตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะฮะให้วางที่90องศา นะครับ ตรงไหนก็ได้ฮะวางที่90องศา เรา ดูอีกสักครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะมีการหน่วง แล้วก็ค่อยๆสว่าง ระดับนะครับ กระเพื่อมไม่มีแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ จำหน่ายแล้วนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็สามารถเดินทางมาติดที่ร้านได้เลยครับ ที่นวมินทร์42 แผนที่พิมพ์คำว่ากล่องไฟ GLP ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุด เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานอะคริลิกนะครับ เข้ารูปนะครับ หมดเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าซื้อนะครับ เราจะสังเกตเห็นโลโก้ GLP นะครับ สีทองทองแบบนี้นะครับ ของแท้แน่นอนครับ โอเคครับ